สำคัญทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกถีบตัวเพิ่มสูงขึ้นเพราะไปกระทบต่อแท่นขุดเจาะน้ำมันต้องหยุดการขุดเจาะเป็นการชั่วคราวครับล่าสุดตอนนี้ลอร่าชื่อน่ารักแต่อานุภาพรุนแรงมากฮะกำลังขึ้นฝั่งมาที่คิวบาแล้วจะเดินหน้าซัดถล่มสหรัฐต่อทางด้านของนาซาก็ได้เปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดมาฝากไปดูกันครับ เป็นพายุที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่เลยนะครับนาซาได้เปิดเผยภาพถ่ายจากสถานีอวกาศนานาชาติขณะที่พายุเฮอริเคนลอร่ากำลังก่อตัวก่อนที่จะเข้าถล่มประเทศคิวบาครับ โดยเฮอริเคนลอร่ากำลังมุ่งหน้าไปที่อ่าวเม็กซิโกด้วยความเร็ว สามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงหน่วยงานด้านสภาพอากาศของสหรัฐคาดว่าเฮอริเคนลอร่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นและเข้าสู่ชายฝั่งสหรัฐในคืนวันพรุ่งนี้คือ ยี่สิบหก สิงหาคมครับ ขณะเดียวกันบรรดาผู้อยู่อาศัยและย่านการค้าตามแนวชายฝั่งเท็กซัสกับลุยเซียนาก็ได้เตรียมความพร้อมรับกับพายุลมแรงพายุฝนที่จะมาถึงในรอบ แปดสิบแปด ชั่วโมงนี้เอาไว้ โดยเฉพาะย่านการค้าของนิวออร์ลีนได้มีการนำกระสอบทรายออกมากั้นทางเข้าออกเพื่อไม่ให้น้ำท่วมเข้ามาภายใน ศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติเตือนว่าอาจจะเกิดพายุรุนแรงเริ่มจากรัฐซานหลุยไปที่รัฐเท็กซัสแล้วจากนั้นไปที่โอเชียนสปริงรัฐมิสซิสซิปปีในอีกสองวันข้างหน้า ส่วนสถานการณ์ล่าสุดที่คิวบาชาวเมืองฮาวาน่าก็เตรียมการถึงนาทีสุดท้ายเพื่อรับกับเฮอริเคนลอร่าครับ บรรดาร้านอาหารต่างเร่งเพิ่มความแน่นหนาของประตูหน้าต่างพร้อมกับนำกระสอบทรายมากั้นน้ำ ส่วนคนที่อยู่อาศัยริมชายฝั่งในพื้นที่ราบต่ำของคิวบาต้องรีบอพยพด่วนตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะว่าเริ่มมีคลื่นสูงซัดกระหน่ำชายฝั่งและลมก็แรงขึ้นครับ